กาสคุณนะครับ จะจอดรถดีๆไหม
อะไรฉันรีบค่ะแม่ฉันก็จะเข้าห้อง ICU เลยนะคะคุณตำรวจ
อะไรนะครับ I love you เหรอครับ อุ๊ย
君の虜になってしまえば。
ICU ค่ะ
โอ้ยคุณจอดรถได้เร็ว ครับวันนี้เราก็ได้รับเรื่องมาจากสภ.ใหญ่นะครับสภ.บางจากนะครับผม ได้รับเรื่องมาว่ามีสาวแว่นสุดแซ่บนะครับได้ทำการปล้นร้านค้า แล้วก็หลบหนีเรานะครับผมวันนี้เราจะมา ตามตัวเขา มาสอบสวนนะครับผมว่าเขาทำผิด ทำเพื่ออะไรไม่รู้ ไหนดูซิว่าทำอะไรอยู่
อยู่ในนี้นะ
อุ๊ย
เอาของมาให้ฉันนี่หมดเลย
อุ๊ยนั่นผมได้ยินเสียงครับผมได้ยินเสียง
อุ๊ย
นั่นไงผมได้กลิ่นแล้วผมได้กลิ่นแล้ว
เอาของมา
นั่นไงนั่นไงเฮ้ย ตอนนี้ผมเจอเป้าหมายแล้วครับ
ไอ้ตำรวจมา
ผมเจอเป้าหมายแล้วเอ้ยมันไปไหนวะเนี่ย อยู่นะครับนี่คือการเจรจาแบบดีๆนะครับผมจอดรถ
อะไรอะไรคะคุณตำรวจฉันจะรีบไปหาแม่ค่ะแม่ฉันป่วยอยู่โรงพยาบาลนะคะคุณตำรวจ
ผมเห็นคุณนะครับ คุณจะป่วยได้ไงครับพอดีผมได้รับ มอบหมายมาจากสภ.ใหญ่นะครับผมบางจากนะครับให้มาตามตัวคุณเนี่ยจอดรถเดี๋ยวนี้นะครับไม่นั้นผมจะยิงยางคุณ
โอ๊ยคุณตำรวจนี่อะไรนักหนาคะเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคุณตำรวจ
ไม่ เมื่อกี้ผมเห็นคุณปล้นอยู่ที่ร้านค้าเลยนะครับหลักฐานคาตาอยู่นะครับกลิ่นผมก็ได้ดม
อะไร
เฮ้ย
นี่ตำรวจหรือหมาคะเนี่ย
<laughs> ตำรวจครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตอนนี้เขาเหินหนีแล้วนะครับต้องตามตัว เดี๋ยวนะคุณจอดรถผมให้โอกาสคุณนะครับ จะจอดรถดีๆไหม
อะไรฉันรีบค่ะแม่ฉันก็จะเข้าห้อง ICU เลยนะคะคุณตำรวจ
อะไรนะครับ I love you เหรอครับ
君の
โอ๊ย
อุ๊ย
虜になってしまえば。
อุ๊ย ICU ค่ะ
โอ้ยคุณจอดรถได้เร็ว ชิบหายแล้วกูว่าพังหมดแล้วผมบอกดีๆนะครับ
<chuckles>
ผมบอกดีๆนะครับให้จอดรถเดี๋ยวนี้
ปล่อยหนูไปเถอะค่ะคุณตำรวจ หนูไม่รู้
ไม่รู้เรื่องอะไรครับคุณจอดรถครับ
เรื่องนะคะ
ผมให้โอกาสคุณครับถ้าคุณจอดรถผมจะไม่ยิงล้อ
อืมคุณตำรวจใจร้ายจัง
ผมจะไม่ใจดีกับคุณเลยนะผมให้โอกาสคุณ10 วิหนีผม เอานะครับตามเวลา หลังจากนี้ผมจะยิงคุณแล้วนะครับผม โอเค1 2 3 4 5 6 9 10โอเคเรียบร้อยครับ ให้เวลาแล้ว
ฮะ โอ้ยรถ
<laughs> ตอนนี้ผมจะยิงยางคุณนะครับ
เฮ้ย คุณตำรวจใจเย็นได้ไหมคะ
โอ้โหแม่งไปเร็วกว่ากูอีกผมไม่ใจเย็นแล้วครับผม ผมให้โอกาสคุณแล้ว
โอ้โหรถก็เนาะ รีบอยู่ได้
ผมให้โอกาสแล้วนะครับคุณไม่ยอมรับโอกาสนั้นไว้
แอนแอ อืม โอ้
โอ้ย โจรนี้มันแสบจริงๆแม่งเหินข้ามนู่นไปด้วยกูไปไงวะเนี่ย ไม่โอกาสนะครับรีบลงมา ไม่ลงผมยิงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยิงดีกว่า
คุณตำรวจ
ยิงละหนึ่ง
ไม่โดนจ้า
ยิง ไม่โดนด้วย ไอ้เย้ยโดนใครยิงวะเนี่ย แม่งพาจุกมานอกเมือง โอ้โห ยิงไม่โดนอ่ะทุกคน จอดเดี๋ยวนี้ครับจอดเดี๋ยวนี้
อุ้ยโอ้โหโอ้โห ชีวิตจริงไม่ตายก็พิการอะแบบเนี้ยความแม่งเลย
ผมยิงล้อนะครับ จอดครับจอดรถครับ
โอ้ อุ๊ยไม่โดน
ใช่เหรอ ยิงครับจอดรถจอดรถ
ดูตำรวจค่ะใจเย็นๆนะคะ
โอ๊ยเชี่ยแล้วไปยังไงวะเนี่ย แล้วใครโทรมาตอนนี้เนี่ย โอ้ผู้บัญชาการโทรมาไม่ต้องคุยกับผมแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจับโจรอยู่ผู้บัญชาการ
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ช่วยด้วยเลยครับคุณเป็นโจรครับ
คุณตำรวจจะทำร้ายร่างกายหนูค่ะ
ผมยิงแล้วนะครับ นั่นแตกหนึ่งครับแตกล้อหนึ่ง แตกสอง
คุณตำรวจ
จับสองแล้ว ลงรถครับลงรถ ผมให้โอกาสแล้วนะ
โอเคอะยอมแล้วค่ะยอมแล้วค่ะ สภาพ อะไรคะคุณตำรวจ
ยอมแล้วเหรอครับ ขึ้นรถกับผมนะ
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะดูหน้าหนูสิคะคุณตำรวจ
โอ้โหหน้าแดงเชียว คุณมอบตัวนะครับขึ้นรถกับผมแล้วน่ะ
คุณตำรวจคะ ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ
ไม่
อุ๊ย
อุ้ยไอชิป ผมต้องการการจับกุมครับ <laughs> โอ้ยครับขึ้นรถไปกับผมครับ
โอ้คุณตำรวจ
คุณจะจุกติกนะผมยิงนะ
คุณตำรวจ
อะไรครับ
ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ
ปล่อยผมไปเถอะนะครับ โอเคครับผมให้โอกาสคุณไปซ่อมรถนะครับ แล้วผมจะให้คุณหนีอีกรอบหนึ่งโอเคไหม รอบหน้าผมจะจับคุณกุมคุณแล้วนะครับผม
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
โอเคครับ
ทีหลังไม่ต้อง
อ้าวชิบหายที่หลังไม่ต้อง เดี๋ยวก่อนครับผมให้โอกาสคุณไปซ่อมรถนะครับ
A few moments later.
เฮ้ยบรรยากาศวันนี้นี่มันช่างดีเหลือเกินยามเย็นนะครับผมแล้วก็จะประกาศว่าจะมาแต่งรถสักหน่อยนะ
เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันโจรสาวสุดแซ่บนี่มา มันเกาะ
ตำรวจ
เอ้า อยู่เดี๋ยวนี้นะ อยู่เดี๋ยวนี้นะลงรถ
พี่ตำรวจหัวขวดอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้ คุณนี่อีกแล้วนะอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะ
เฮ้ยหนูไม่ได้ทำอะไรนะคะพี่
ลงรถครับลงรถ ผมยิงนะ
เมื่อกี้นี้เขาจะข่มขืนหนูอะค่ะ
ข่มขืนแล้วคนเห็น คุณถือปืนนะ
อะไรพี่คะหนูไม่มีไหนหลักฐาน
หลักฐานมีอยู่ครับผมมีโกโปร จอดรถจอดรถครับจอดรถ
พี่
อุ้ยอันตรายครับขับคืนโอ้ย ชิบหายละ โอ้โหตำรวจ ผมมาแล้วผมมาแล้ว จอดรถครับจอดรถ
อะไรคะคุณตำรวจโอ๊ย
คุณจะจับใครก่อนดีครับ <laughs> ขับรถผ่าไฟแดงอย่างนี้ มาลงรถ ลงรถครับผมยิงแล้วนะ โอ้ย ลงรถเอ้าเฮีย อะไรวะ ตำรวจเหวอ เฮียวาร์ปได้
<chuckles> คุณตำรวจ คือเมื่อกี้อ้า
จอดรถเดี๋ยวนี้ครับจอดรถเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ค่ะคุณตำรวจ
ไม่ได้ยังไงคุณต้องได้สิ
คุณตำรวจหัวขวด
ได้ โยโยโยโมโหจัดไป
พลอยไม่ยอมหรอกนะคะคุณตำรวจ พลอยไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ไม่ยอมตำรวจแม็กต้องไม่ยอมเหมือนกันยิงกลางอากาศเป็นไงล่ะ จอดรถ เฮีย ไอ้เฮียกูเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้โอ้โหแม่งชนกูเหินไปเลย
เออ
เฮ้ยคุณวาร์ปได้ไงอ่ะคุณมีโปรปะเนี่ย
<chuckles>
ลงรถครับลงรถ
โอ๊ย
แตก
เฮ้ยคุณตำรวจโอ๊ย
แตก ลงรถครับลงรถ
โอ๊ย ปล่อยพลอยไปเถอะนะคะ
ไม่ได้ครับผมปล่อยคุณไม่ได้ครับ
พลอยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคุณตำรวจ
ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอครับแต่คุณรอบสองแล้วนะครับผมจะปล่อยคุณไว้ไม่ได้นะครับ
สโมกด้วยกันนะคะคุณตำรวจ
โหคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ ผมละเหนื่อยใจจริงๆ
อืมให้โอกาสครั้งที่สองจะเป็นอะไรไปคะ
ไม่ได้แล้วครับผมขึ้นรถกับผมเดี๋ยวนี้ครับผมจะพาไปโรงพักไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนครับฝากขังสักหนึ่งวันครับ
ไม่เอาอะ พลอยไม่ยอมนะคะคุณตำรวจ
ไม่ยอม ไม่ยอมอะไรครับคุณต้องไปครับ แต่ไปไม่ไปผมยิงเลยนะครับอุ้ยคุณวางอาวุธ วางอาวุธครับ ทำไมคุณยืนนิ่งจังครับ ผมยิงคุณไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
คุณตำรวจ
<laughs> ผมยิงคุณเป็นเหี้ยอะไรเลยคุณเป็นเหี้ยอะไรไม่เป็นไรเลย โอ้ยคุณ
โอ๊ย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 
ลงครับ แล้วกูยิงต่อไม่ได้ โอ้โห มา smoking everyday เลยตรงนี้ครับ ลงรถครับ
เออ
ขึ้นรถจะขึ้นไหมครับ <laughs> คุณจะขึ้นกับผมดีๆไหม เฮ้ย คุณมีปืนชาร์จได้ไง คุณไปสอบตำรวจมาหรือไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ลงครับ จะหยุดไหม จะหยุดไหม ผมไม่ไหวแล้วนะ
คุณตำรวจจะทำอะไรอะ
ขึ้นรถกับผมครับ
ดูสิคะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่าบ้าอะไรล่ะ คุณ อยู่เฉยๆครับ
ช่วยด้วยค่ะ
<laughs> เลิกเป็นลมชักเหรอครับ
<laughs>
ลงรถ คุณอย่าไปเอ้ยเฮียมันมีปืนช็อต
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
โอ้ยช่วยด้วยอะไรล่ะ ตำรวจมาแล้ว ไปด้วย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 
อะไรเนี่ย
โอเคครับขึ้นโรงพักกับผมนะครับงั้น
อ้าว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เราเตรียมกันนะครับสองคนเราใช่ไหมครับที่รัก
ใช่ครับ
เราเตรียมกันนะครับ
ก็ สนุกสนุกกันไปนะคะทุกคน
สนุกกันไปนะครับผมเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าในเกม GTA V ออนไลน์มันไม่ค่อยมีแบบว่าไปเล่นตำรวจกันนะครับ นอกจากจะเล่นกันเองเนาะก็อยากจะแบบว่าบอกว่าในเกม GTA V ออนไลน์นี่ก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับเล่นกันเองอ่ะทุกคนมีตำรวจกันได้นะ แต่หาเพื่อนเยอะจะดีกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนเพื่อจะได้ไม่ได้รับชมคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับฮะ
อืมไม่ได้รับชมคลิปใหม่
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว
จะได้รับชมคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับทุกคนหยอกๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ไปละไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย